กำหนดให้ ABCD เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีด้าน AB กับขนานกับ DC นะคะ AD เท่ากับ BC AB บวก DC เท่ากับ AD บวก BC ถ้าสี่เหลี่ยม ABCD มีพื้นที่ 2,400 ตารางหน่วย โดยที่มุม DAB เป็นมุมแหลมนะคะ แล้วก็ cos ของมันเป็นค่า 0.28 ให้หาความยาวด้าน CD นะ พี่สเก็ตออกมาพี่จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ AB ขนาน DC นะคะ แล้วก็ AD BC เท่ากัน แล้วก็ด้าน AB บวกกับด้าน DC จะเท่ากับด้าน AD บวกด้าน BC แล้วก็พื้นที่เป็น 2,400 ตารางหน่วยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้พี่ก็จะ ลากเส้นขนาน BC มา ลากเส้นจากจุด D ไปที่ด้าน AB โดยที่ ให้มันขนานกับ BC นะคะ ถ้ามันขนานกันปุ๊บแสดงว่าความยาวด้านตรงนี้ DE ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ BC ไปด้วยนะ ใช่ไหม แล้วก็ คอสของมุม DAB DAB คือมุมตรงนี้ใช่ไหม คอสของมันเป็น 0.28 ใช่ไหมคะ 0.28 ก็คือ 28 ส่วน 100 ก็คือ 7 ส่วน 25 ใช่ไหม ก็แสดงว่าที่พี่กำหนดให้ความยาวตรงจุดนี้นะสีแดงก้อนสีแดงตรงนี้เป็น 7K นะคะ ความยาวที่แท้จริงของ AD ก็จะต้องกลายเป็น 25K ถูกไหม แล้วก็ความสูงของสี่เหลี่ยมจะเป็น 24K ใช่ไหมคะ แล้วก็ความยาวสีฟ้าตรงนี้ก็จะกลายเป็น 7K นะคะ เพราะว่าสามเหลี่ยม ADE จะเป็นหน้าจั่วใช่ไหม หน้าจั่วเพราะว่า AD เท่ากับ DE นะ เพราะฉะนั้นถ้าลากเส้นมาแบบตั้งฉากปุ๊บสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะแบ่งครึ่งฐาน มันก็จะแบ่งกันไปอย่างละ 7K นะคะ ก็เราก็จะได้ว่า AB จากที่เขากำหนดว่า AB บวก DC ก็ AD บวก BC AB จะเป็น 14K บวก EB ใช่ไหม บวกกับ DC จะเท่ากับ AD บวก BC AD บวก BC จะเป็น 25 กับ 25 ก็เป็น 50K แต่ว่าด้วยความที่ทั้งเส้น DE กับ BC ก็ขนานกัน แล้วก็ CD กับ BE ก็ขนานกัน แสดงว่าเราจะได้ว่าความยาวด้าน EB กับ DC จะเท่ากัน เพราะฉะนั้น 2 CD ก็จะมีค่าเท่ากับ 36K นะคะ CD เท่ากับ 18K นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องหาค่า k ถ้าน้องหาค่า k ได้น้องก็คือ CD ก็คือ 18K ถูกไหม หาได้ยังไงก็คือเรารู้ว่าสี่เหลี่ยม ABCD พื้นที่มัน 2,400 นะ ABCD เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเพราะฉะนั้นสูตรของมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือทั้งหมดเป็น AB มี 7K 7K 18K เป็น 32K แล้วก็ CD 18K เราจะแยกหาค่า K ออกมาได้นะคะ10 32กับ18เป็น50 50หาร2ก็เป็น25 25คูณ40เอ้ย25คูณ24เป็น 600K กำลังสองใช่ไหมแล้วก็ 2,400K ก็ 2,400 K ก็เป็น2 ถ้า K เป็น2แสดงว่าความยาวด้าน CD ที่ก็คือ 18K ก็จะกลายเป็น 36 หน่วย